สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportsnewTDED กันอีกเช่นเคยนะครับแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวความฝันในวัยเด็กเชา เฟลิกซ์เผยอยากย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเชา เฟลิกซ์เปิดอกอยากเล่นให้บาร์เซโลนาสุดๆ พร้อมบอกว่าอยากสวมเสื้ออัลชูกาน่ามาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กเชา เฟลิกซ์ปีกชาวโปรตุเกสของแอตเลติโกมาดริดยอดสโมสรแห่งวงการลาลีก้าสเปนเปิดเผยว่าตนอยากย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่ร่วมลีกมากๆ อนาคตของเฟลิกซ์กับแอตมาดริดเต็มไปด้วยความมืดมนตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหลังจากเป็นที่เชื่อกันว่าเขามีปัญหากับดิเอโก ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ของทีม โดยช่วงครึ่งหลังของซีซั่นก่อนเจ้าตัวต้องไปเล่นกับเชลซีด้วยสัญญายืมตัวก่อนที่จะต้องกลับมาอยู่กับแอตมาดริดซึ่งจนตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเลยว่าเส้นทางของเขาจะเป็นยังไงต่อไป เฟลิกซ์เผยว่าผมอยากเล่นให้บาร์ซ่ามากๆ บาร์เซโลนาเป็นตัวเลือกแรกของผมอยู่เสมอ และผมก็อยากจะไปอยู่กับบาร์ซ่าสุดๆ ผมฝันที่จะเล่นที่นั่นมาตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กแล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นได้ และมันก็จะถือเป็นฝันที่เป็นจริงสำหรับผมเลยล่ะ เอาละครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ